ห้ากลไกของอาหารที่ทำร้ายผิวค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ น้ำตาลและสารให้ความหวาน การที่เรากินอาหารพวกนี้เข้าไปเนี่ย มันจะเข้าไปทำให้เกิดกระบวนการที่เรียกว่า Advanced Glycation End Product ค่ะ หรือ เอ จี อี ค่ะ ซึ่งเมื่อมันเข้าไปสู่ร่างกาย มันจะไปทำปฏิกิริยากับโปรตีนและไขมันในร่างกายทำให้เกิดความเสียหายต่อคอลลาเจนและอีลาสตินในร่างกาย ผลก็คือทำให้ผิวเหี่ยว ผิวแก่ก่อนวัย ผิวเกิดกระบวนการการหย่อนคล้อยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ มันยังทำให้เกิดกระบวนการที่เรียกว่า inflammation หรือการอักเสบค่ะ ซึ่งการอักเสบก็คือบ่อเกิดของการแก่ก่อนวัยค่ะ keyword ของการชะลอวัยคือต้านการอักเสบอย่างเหมาะสม ไม่ให้มีการอักเสบที่มากเกินไปนะคะ กลุ่มที่สองค่ะ กลุ่มของอาหารที่เป็น dairy product ค่ะ มันจะส่งผลต่อสมดุลฮอร์โมนค่ะทำให้ไปกระตุ้นนะคะ ให้มีกระบวนการการผลิตซีบัมหรือว่าน้ำมันบนใบหน้าเราก่อให้เกิดการอุดตันได้ง่ายค่ะ ดังนั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะทาน dairy product ก็ทานให้พอดี แต่ถ้ามี condition เช่นสิว ผิวมันอยู่เดิมและกำลังรักษาอยู่ ให้หลีกเลี่ยงชั่วคราวไปก่อนนะคะ ข้อที่สามค่ะ การกินแอลกอฮอล์มากจนเกินไปค่ะ ถ้าเราได้รับแอลกอฮอล์ที่มากเกินไปอย่างแรกเลยค่ะ มันจะทำให้ร่างกายเราสูญเสียน้ำคือ dehydration ทำให้ผิวแห้งทำให้เกิดริ้วรอยทำให้เกิด fine line wrinkle นะคะ อย่างที่สองค่ะ มันจะไปรบกวนการดูดซึมวิตามินต่างๆ ในร่างกายเราค่ะทำให้เรามีโอกาสที่จะสูญเสียหรือขาดวิตามินค่ะ เช่น วิตามินซี วิตามิน เอ แล้วก็สาร antioxidant ต่างๆ ค่ะ อาหารกลุ่มที่สี่ที่ควรหลีกเลี่ยงเลยนะคะ เพื่อผิวสวยก็คือ processed food หรือว่าอาหารที่ผ่านกระบวนการขัดสีต่างๆ กลุ่มนี้มักจะมีการเติมพวก preservative สารกันบูดหรือว่าเป็นพวกสารเคมีต่างๆ ค่ะ แน่นอนค่ะว่ากลุ่ม processed food เนี่ยนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบของ trans fat นะคะ หรือว่า unhealthy oil จะมีสารอนุมูลอิสระเกิดขึ้น มาทำร้ายเซลล์ผิวของเรา แล้วก็ไปทำให้ skin barrier ของเราเนี่ยอ่อนแอ ส่งผลให้เกิดปัญหาผิวต่างๆ ตามมาค่ะ อย่างที่สอง chemical ที่อยู่ในอาหารพวก processed food นะคะ มันจะไปทำให้เกิดกระบวนการการอักเสบ นอกจากนี้นะคะ ตัวเกลือที่มากจนเกินไปทำให้เกิดผิวบวมน้ำนะคะ ในขณะเดียวกันก็จะไปกระตุ้นกระบวนการการอักเสบ และที่สำคัญค่ะ มันเปลี่ยนแปลงสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ด้วยนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ gut health disrupt นะคะ ก็คืออะไรก็ตามที่ไปรบกวนสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้เรา ก็จะส่งผลต่อจุลินทรีย์บนผิว และส่งผลต่อ skin barrier หรือกระบวนการการอักเสบอื่น ๆ ในร่างกายของเราค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ หยุด ห้า อย่างนี้นะคะ รับรองค่ะ ผิวสวยจากภายในสู่ภายนอกแบบยั่งยืนแน่นอนค่ะ